ลำดับต่อไปเรียนเชิญนายสมใจ นติพันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงกล่าวคำรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ เรียนท่าน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ได้สละเวลามาเป็นประธานในพิธี พระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี
จึงขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ได้เป็นประธานประกอบพิธีพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระนางเจ้า ขอเรียนเชิญครับ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสมัยชนาราช นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง พร้อมด้วย รองนายก ประธานสภา รองประธานสภา สมาชิกสภา ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้อำนวยการศูนย์ หัวหน้าส่วนราชการ ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ มีความปลาบปลื้ม ปีติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมใจกันแสดงความจงรักภักดี ในพิธีรับพระราชทาน พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีในวันนี้ กระทรวงมหาดไทย โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น พร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้พร้อมใจกันทั้งประเทศ ในการน้อมใจ สมัครสมาน และเทิดทูน ในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงบำเพ็ญปฏิบัติ ด้วยน้ำพระราชหฤทัย อันเปี่ยมล้น จึงได้ดำเนินการ โครงการจัด พิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เพื่อมอบให้แก่จังหวัด ทุกจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับขั้นพื้นฐาน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเชิญไปประดิษฐานณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสถาน ศึกษา หน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อแสดงความจงรักภักดี
ลำดับที่หนึ่ง นายทวี บุญสุวรรณ ตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ลำดับที่สอง นายสมใจ ก้องคำไหล ตำแหน่งรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ลำดับที่สามในนามสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง นายออส สิงห์ขวัญอาจ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงหมู่ที่สี่ ลำดับที่สี่นายประยูร พลทอง เลขาสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ลำดับที่ 5 นายสมใจ ณัฐิพันธ์ ตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ลำดับที่ 6 นางสาวจินตนาศรีสุพรรณ ตำแหน่งรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวง ลำดับที่ 7 นายวิสิตจันทวดี ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ลำดับที่ 8 นางสาวเยาวราชศรีตบุตร ตำแหน่งผู้อำนวยกองการสวัสดิการ ขออภัยครับ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ลำดับที่ 9 นางสาวอุไรรัตน์ราชาเดช ตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแก้วดวงตา ลำดับที่ 10 นางวสุภัสแสนละคร ตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโนนสมบูรณ์ ลำดับที่ 11 นางสาวภารุณีรัตน์ผลาศักดิ์ ตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแวง และลำดับที่ 12 นางสุภาวดีวงศ์ชัยยา ตำแหน่งหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองบัวเงิน